10 คำในภาษาสวีดิชหรือว่าภาษาสวีเดนนะคะที่คนมักจะสะกดผิดบ่อย ไม่ใช่แค่คนต่างด้าวอย่างเรานะคะคนสวีเดนเองก็ด้วยที่ สะกด 10 คำนี้ผิดบ่อยมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะกับไลฟ์กับแอมค่ะ Swedish for Thai จ้า สวัสดีค่ะแอมนะคะจาก Swedish for Thai นะคะสำหรับใครนะคะที่ เพิ่งเข้ามาเราไม่ทราบว่าแอมเป็นใครนะคะชื่อแอมนะคะปาริชาติโอทกานนท์นะคะแอมเป็นเจ้าของเพจ Swedish for Thai นะคะทั้งบน YouTube แล้วก็บน ใน Facebook นี่แล้วก็มีเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะยังไม่รู้จักก็คือ Swedish for Thai เนี่ยเป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับภาษาสวีเดนนะแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการอยู่อาศัยวิถีชีวิตหรือว่าความรู้ต่างๆหรือแม้แต่สอนภาษาไทยให้คนสวีเดนเองด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะก็อย่าลืมส่งเสียงกันนะคะวันนี้วันที่14มกราคมนะคะปีคศ2019นะคะเวลาตอนนี้ก็ 1:45 น. 46 นาทีนะจ๊ะ สำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วส่งเสียงนะคะว่าดูดีไหมไม่ดีอย่างไร เสียงเป็นอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวแอมขออนุญาตเข้าไปดูไปอ่านคอมเมนต์นะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันเลยนะจ๊ะเดี๋ยวแอมขออนุญาตดูก่อนนะคะโอเคค่ะ เรียบร้อยตอนนี้24คนแล้วที่เข้ามาดูกันแอมนะคะปาริชาติโอทกานนท์เราเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเข้าไปดูกันเลยสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะอย่างที่บอกส่งเสียงนะคะว่าเสียงใช้ได้ไหมภาพใช้ได้ไหมนะคะ <coughs> โอเคค่ะเราไปดูกัน10คำที่มักสะกดผิดบ่อยนะ10คำ แล้วก็10คำเหล่านี้เนี่ยเป็นที่จริงมันมีทั้งหมด33คำแอมเอาข้อมูลมาจากหนังสือพิมพ์นะคะเขารวบรวมสรุปว่า มันมีคำไหนบ้างที่คนสวีเดนส่วนใหญ่สะกดผิดดังนั้นแอมก็เลยหยิบยกมา10คำเพื่อที่จะไม่เป็นการยาวเกินไปถ้าแอมมีเวลาแอมจะมาทำเพิ่มอีก20คำแต่วันนี้เราไป10คำก่อนโอเคไปกันเลยจ้ะกับคำแรกใครที่มานั่งแล้วนะมาส่งเสียงเพราะว่าแอมจะมีให้เลือก2คำก็คือมันเป็นคำเดียวแหละแต่ให้เลือกว่าอันไหนที่มันเขียนถูกนะที่เราคิดว่าเขียนถูกนะจ๊ะโอเคมากันเลยคำแรกนะคะ คำนี้ เห็นเนี่ยคะที่หน้าจอข้างล่าง เห็นนะเขาบอกว่า abonnemang เขียนว่ายังไงภาษา svenska ภาษา Swedish นะ มาดูกันไหนลองคอมเมนต์มาซิว่า abonnemang เนี่ยที่มันแปลว่า subscription หรือว่าแปลว่าค่าสมัครสมาชิกเนี่ยสมมติแอมมีโทรศัพท์ใช่ไหมแอมก็แบบว่าจ่ายรายเดือนอย่างเงี้ยค่ะค่าสมาชิก abonnemang เขียนยังไงเอ่ย มีตัว B กี่ตัวอ่ะ abonnemang มันเขียนว่า abonnemang หรือว่า abonnemang สวัสดีค่ะเฮ้ยเฮ้ยลองมาร่วมกันเร็ว อ๋อ den här videon ขออนุญาตเป็นภาษา svenska ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่มีแฟนนั่งดูอยู่ด้วย Den här orden är de där som folk brukar skriva fel นะคะ Så vi får se här abonnemang เขียนยังไงเอ่ย abonnemang ขอเสียงหน่อยสิ <laughs> ยังไม่มีใครเขียนให้แอมเลยเหรอ ถ้าอย่างนั้นแอมเฉลยเลยไหม abonnemang มี B กี่ตัว มีเบียร์กี่ตัวคะ มีเบียร์ทั้งหมด คำเฉลยก็คือ มันมีเบียร์แค่ตัวเดียวนะ แล้วก็มี 2 n abonnemang abonnemang นะ ที่แปลว่าค่าสมาชิก หรือว่าค่าสมาชิกรายปีรายเดือนอย่างเงี้ยนะจ๊ะ โอเคนะ มีเบียร์หนึ่งตัวนะคะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆจ้า abonnemang นะคะคำนี้ก็เห็นได้บ่อยๆ เวลาเรา เขียนจดหมายหรือว่าเวลาโทรหาพนักงานโทรศัพท์อะไรอย่างนี้นะคะ ทุกตัวทุกทุก B หนึ่งตัว B หนึ่งตัวถูกต้องค่ะ ไปคำที่สอง มาเลือกกันคำที่สองคำนี้เป็นชื่อปลาชนิดหนึ่ง ซึ่งภาษาไทยเราเนี่ย ก็คือปลากระพง แอมไป search มาแล้วเอาไป search หามาแล้วมันคืออะไร โอเคหวัดดีจ้าน้องแบงค์ยินดีต้อนรับจ้ามาเรียนภาษากันเร็วๆคำต่อมาค่ะ abborre ค่ะ เป็นปลา abborre นะคะ ปลากระพงบ้านเรานั่นเอง เขียนยังไง abborre มีเบียร์กี่ตัว มีเบียร์กี่ตัวเอ่ย ตอบให้หน่อย มีเบียร์กี่ตัว abborre eller abborre มีเบียร์กี่ตัวจ้า แอมรอนะเนี่ยแอมรอคำตอบ แฟนๆ มาตอบให้แอมหน่อยสิ <laughs> Ni som ni svenskarna gärna också vara med den här videon. <laughs> ตอบให้หน่อยสิ abborre คือตัวไหน ไม่มีใครตอบแอมเฉลยแล้วนะ แอมเฉลยแล้วนะจ๊ะ มันเป็นชื่อปลานะ ตัวนี้มีเบียร์ทั้งหมด สองตัวจ้ะ abborre นะ มีรู้สึกคำนี้แอมเคยเห็นไอ้ที่ไอ้นี่ด้วยนะ ไอ้ที่อยู่ในทีวีอะที่เขามีแบบว่าเล่นเกมแบบว่า อะไรแบบว่า Vem vet mest อะไรอย่างเงี้ยเขาให้สะกดอะคำว่า abborre เพราะว่ามันเป็นคำที่คนสะกดผิดบ่อย ตัวนี้มีเบียร์สองตัวจ้า abborre นะจ้าถูกต้องค่ะ สวัสดีจ้าน้องแอมจากคาวสกูก้าค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ แมนแมนแมนแปลว่า ปลากระพงนะจ๊ะคำที่สามที่คนมักจะสะกดผิดบ่อย มันคือคำนี้จ้า Bestämd bestämd อ่ะ bestämd ที่แปลว่าอะไร bestämd จะแปลว่าแบบว่าหนักแน่นหรือว่าได้ตัดสินใจไปแล้วคำนี้จะเป็นในรูปของ อดีตหรือว่าเป็นในรูปของ passive นะ ตัวนี้ใช้คำว่าอะไร bestämd มี m กี่ตัว bestämd มี m กี่ตัวจ้า มี m กี่ตัวขอ m หน่อย แอมรอแอมรอ bestämd อ่ะโหเหมือนแบบประมูลเลยนะ <laughs> อ่ะ bestämd อ๋อ มีตัว m ทั้งหมดกี่ตัวคะ รอรอ ตอบถูกกันทุกข้อเลยนะเนี่ยเก่งจริงๆเลย อ่ะถ้าอย่างนั้นแอมเฉลยแล้วนะ โอเคนะคะ bestämd มี R อะไรมี M ทั้งหมด ถูกต้องนะครับ ถูกต้องจ้า มี M ตัวเดียวนะ bestämd bestämd ที่แปลว่า ตัดสินใจหรือว่าหนักแน่นนะ มี M แค่เพียงหนึ่งตัวเท่านั้น ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ โอเคคำต่อมาคำต่อมาคือคำว่า dubbelt ที่แปลเหมือนกับว่า double นะ double double ที่เราเรียกกันภาษาไทย ภาษาไทยนะ มันมี B ทั้งหมดกี่ตัว เขียนได้ไหมอะ dubbel มี B ทั้งหมดกี่ตัว มี B ทั้งหมด dubbelt dubbelt มี B ทั้งหมด แอมรอ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ คำนี้มี B กี่ตัวเอ่ย ที่จริงคำพวกนี้น่ะ ถ้าสมมติว่าเวลาเราสะกดในโทรศัพท์ แล้วถ้าเรามี auto correct หรือว่ามีตัวที่เป็น dictionary มันจะขึ้นแดงๆให้ ปกติแอมก็จะพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกอยู่เหมือนกัน หรือเวลาส่งอีเมลผ่านทางจดหมายนะคะ ก็จะมีการตอบอีเมลก็จะมีความผิดกัน อ่ะโอเค dubbelt มี B ทั้งหมดกี่ตัว คำนี้ที่จริงจำง่ายนะ แอมเฉลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ คำนี้มี B ทั้งหมด 2 ตัวจ้า dubbelt dubbelt มี B ทั้งหมด 2 ตัวนะคะ ซึ่งจำง่ายๆว่าถ้าเป็นว่าซ้ำกันหรือ 2 เท่าเนี่ยให้จำว่ามันมี B ทั้งหมด 2 ตัว ในเมื่อมันเป็น dubbelt ก็ต้องมี B ทั้งหมด 2 ตัว 2 B นะจ๊ะ เป็น 2 B ค่ะ โอเค เรามาต่อกันเลยคำต่อมาที่คนมักจะเขียนผิดก็คือคำว่า จริงๆอ่ะปิดอันนี้เลยก็ได้นะเนี่ย ก็คือคำว่า förresten förresten เออคำนี้ได้ยินบ่อย förresten förresten มี r ทั้งหมดกี่ตัวจ๊ะ förresten ถ้าเทียบได้กับภาษาอังกฤษก็คือby the way หรือว่า เขาจะเรียกอะไรนะ เขาเรียกเวลาเราจะเปลี่ยนเรื่องพูดอะ by the way หรือว่า förresten อ่ะเรามาดู förresten สะกดยังไงมี r กี่ตัว มีตัว r หรือว่าตัว r นี่แหละ ตัว r มีกี่ตัวจ๊ะ förresten มีกี่ตัวเอ่ย ตัว r förresten แอมรอคำตอบอยู่นะ <laughs> สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ตอบให้แอมหน่อยไม่มีคนตอบแอมเฉลยนะ Förresten นะจ๊ะ förresten förresten ค่ะ มี R ทั้งหมด 2 ตัวจ้า แปลเป็นภาษาไทยก็คือว่าแต่ว่า förresten ใช้เมื่อไหร่ เช่นสมมุติแอมกำลังคุยเรื่องหนึ่งอยู่ แล้วทีนี้แอมอยากเปลี่ยนเรื่องนะแอมก็เลยบอกว่า เฮ้ย förresten อ๋อปะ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 ไปคือคุยเปลี่ยนหัวข้อ เปลี่ยนเรื่องพูดนะคะ förresten มี r ทั้งหมด 2 ตัวนะจ๊ะ förresten นะ by the way หรือว่าว่าแต่ว่าเถอะ นี่ค่ะคำต่อมาจ้าคำนี้ giftermål gift gift คนรู้แล้วว่าแปลว่าแต่งงาน giftermål ก็คือการแต่งงาน marriage การแต่งงานนะคำนี้เนี่ยมี r ไหม giftermål หรือว่า giftermål เวลาเราพูดเร็วๆจะไม่ค่อยได้ยินหรอก แต่ว่าคำนี้เขียนยังไง giftermål eller giftermål อันไหนถูกต้อง อันไหนถูกต้อง gifte eller gifter คำเขียนนะ วิธีการเขียนนะ การแต่งงาน อันไหนที่ถูกต้อง ติ๊กตอก ติ๊กตอก <laughs> แอมเฉลยนะจ๊ะ giftermål นะคำที่เขียนถูกต้องก็คือ ต้องมี r จ้า giftermål นะจ๊ะ มี r นะคะ เป็นการสะกดที่ถูกต้อง อันนี้เขียนผิดบ่อย แอมเองก็เขียนผิดคำนี้บอกเลย บอกเลยนะจ๊ะ โอเคค่ะคำต่อมาคำต่อมา <laughs> คำต่อมาค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมทักทาย 55 คนแล้วนะจ๊ะคำนี้ค่ะ hittills แปลว่าอะไร แปลว่าประมาณว่าจนถึงวันนี้จนถึงทุกวันนี้จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ อันนี้จะเหมาะวิดีโอตัวนี้น่าจะเหมาะกับคนที่เรียนภาษา Swedish หรือว่าภาษาสวีเดนได้สักพักหนึ่งแล้ว อาจจะอยู่ที่ svag grund หรือว่า svag gymnasiet 1 2 3 เราจะมีการเขียนเยอะมาก อ่ะ แอมก็พูดไปเรื่อยๆ เพราะว่าอยากให้รีบ <laughs> รอคำตอบนะจ๊ะ hittills เขียนยังไง มีตัว T กี่ตัว ตัว L กี่ตัว มีตัว T กี่ตัว ตัว L กี่ตัวเอ่ย hittills เป็นการบอกเหมือนกับว่าระยะเวลาได้ด้วยนะ ว่าแบบ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ so far อย่างเงี้ย แบบว่า so far จนถึงบัดนี้จนถึงณตอนนี้นะคะ hittills hittills อ่ะแอมเฉลยนะ แอมเฉลยนะคะคำนี้สะกดแบบนี้จ้า มี2 T แล้วก็2 L 2 T แล้วก็2 L นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ มานั่งด้วยกันเลยจ้ะ hittills มี2 T แล้วก็มี2 L นะ แล้วก็มี S ด้วยนะอย่าลืม ซึ่งแปลก็แปลว่าจนถึงตอนนี้หรือว่าจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ นะคะ โอเคค่ะคำต่อมาคำต่อมาคำนี้จ้า Konferens หรือว่า conference น่าสนใจ conference eller conference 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 <laughs> แอมรอเลย สะกดยังไงกันเอ่ยสะกดยังไงกันเอ่ย <laughs> ที่เป็นเหมือนภาษาอังกฤษก็คือ conference ที่แปลว่าการประชุม การสัมมนาการประชุมนะคะ ใช้ตัวไหน มีเป็น conference med o n หรือว่า rens med e n s คำไหนถูกต้องจ๊ะ ห้ามขี้โกงนะ ห้ามไปแอบเปิดดูกัน <laughs> มาเรียนด้วยกันตรงนี้เราจะได้รู้ว่าคำไหนที่ถูก คำที่ถูกต้องนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ทันแอมไหมทันแอมไหมคำที่ถูกต้องใช่เลย คุณดีน่าเก่งมาก ตอบถูกทุกข้อเลยค่ะ <laughs> คำตอบที่ถูกต้องก็ต้องเป็น e นะจ๊ะ conference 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 ก็คือ conference การประชุมนะ อันนี้เวลาเราพูดเร็วๆแล้วมันก็จะ conference conference ให้มัน o หรือมัน n วะที่จริงอะไรมัน o หรือมัน e ที่จริงมันคือตัว e นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะจ้ะนั่นแหละ แล้วมาอีกคำหนึ่งคำนี้ได้ยินบ่อย แต่คนก็เขียนผิดบ่อยเยอะเหมือนกันนะคำนี้ค่ะ ภัตตาคารหรือว่าร้านอาหารนะคะ หรือภาษาอังกฤษเราก็คือ restaurant นะคะ restaurant นะ restaurant restaurant เราเขียนว่าอย่างไร ที่จริงคำนี้มันก็เขียนเหมือนภาษาอังกฤษนะ ถ้าแอมจำไม่ผิด แต่ว่าคนสวีเดนส่วนหนึ่งก็ยังสะกดผิดกันอยู่นะ อันไหนที่ถูกจ้าสะกดไอ้ตรงไหน restaurang หรือว่า restaurang อันที่หนึ่งและอันที่สอง restaurang eller restaurang อ่ะแอมรอเลยแอมรอเลย <laughs> แอมรอเลยนะคะ restaurang restaurang นะคะคุณพัชรินบอกว่า restaurang นะคะ คุณดีน่าบอกว่า restaurang ถูกต้องค่ะ ตัวหลังใช่แล้วค่ะ คุณสายรุ้งค่ะ ถูกต้องจ้ามันเหมือนภาษาอังกฤษนะ ถ้าอย่างนั้นอันนี้ก็คือ restaurang อย่าลืมตัว o นะ อย่าลืมตัว o หรือว่าตัว a นั่นแหละ ตัว o นะจ๊ะ โอเค ใกล้หมดหรือยังเนี่ย จะไปคำสุดท้ายคำนี้แอมเขียนผิดบ่อยมาก บอกเลย <laughs> Lugnt det är lugnt det är lugnt อ่ะ ที่แปลว่าอะไรนะ สงบนะ หรือว่าแปลว่าแบบว่า calm calm มากเลยแบบว่าสงบนะคำนี้ สะกดอย่างไรแอมสะกดผิดบ่อยมาก คือต้องบอกเลยว่า auto correct แอมขึ้นตลอด <laughs> ขึ้นตลอด Det är lugnt det är lugnt det är lugnt อ่ะ ตอบอันไหนดีคำว่า det är lugnt อันนี้ผิดบ่อยมากอันตัวแอมเองนี่แหละผิด <laughs> ก็เลยเอามาด้วยนะ จ้าสวัสดีค่ะวันนี้มาทันยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับจ้ะ คำตอบคือคำตอบคือคำตอบคือ ถูกต้องนะคะ คุณพัชรินถูกค่ะคุณพัชรินเขียนตัว N ไปสงสัยรีบคุณดีน่าถูกทุกข้อเลยโหเก่งมากๆจ้าคำตอบก็คืออันนี้เรื่องตัวเกียร์มาก่อนตัว N นะ ลุเกเง ลุเก ตัวเกียร์อยู่ตรงกลางให้จำง่ายๆ lugnt lugnt ตัวเกียร์อยู่ตรงกลางนะคะตัวเกียร์อยู่ตรงกลาง <sighs> โอเคหมดแล้ว10คำที่มักสะกดผิดบ่อยนะคะ วันนี้มาอยู่ด้วยกันหลายคนเลย68คนแล้วที่กำลังดูแอมอยู่ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะสวัสดีค่ะคุณไม้ค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับก็นี่แหละจ้ะ10คำถ้าใครมาไม่ทันนะคะก็กลับไปดูรีรันนะคะ17 16นาที35วินาทีนะคะกับ10คำที่สะกดบ่อยอันนี้เอามาจากหนังสือพิมพ์นะว่ามันมีคำไหนบ้างที่คนสวีเดนสะกดผิดบ่อยๆที่จริงมันมีทั้งหมด33คำนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว หมดแล้วสาระความรู้หมดแล้วเดี๋ยวกลับมาเมาส์มอยกับแอมนิดนึงนะนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวก่อนจบวิดีโอไลฟ์นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะหวังว่าทุกคนจะสบายดีกันนะจ๊ะ เย่เย่ตอบถูกเกือบทุกข้อเลยคุณดีน่าเก่งมากเก่งมากเลยคือปกติแล้วเนี่ยด้วยความที่ว่าเดี๋ยวแอมขอพูดถึงเรื่องของการเขียนนะถ้าสำหรับใครที่อาจจะใช้ เรียนเสร็จเรียบร้อยออกไปอยู่ในชีวิตจริงส่วนใหญ่เวลาทำงานเนี่ยจะใช้แค่คำพูดหรือว่าพูดคุยกันเฉยๆเนี่ย เราจะลืมว่าเวลามันเขียนมันจะเขียนยังไงดังนั้นเนี่ยแอมจะมีปัญหาอย่างหนึ่งว่าแอมจะต้องเขียนจดโปรโตคอลหรือว่าจดบันทึกการประชุมหรือว่าแอมจะต้องเขียนจดหมายตอบคนอื่นเขาอย่างเงี้ยการเขียนมันสำคัญมากที่เราจะต้องเขียนให้ถูกต้องนะคะซึ่งปกติแล้วมันก็พอเราจะพิมพ์ผิดมันก็จะขึ้นแดงเถือกเลยใช่ไหมแล้วเราก็บอกว่าเฮอก็คลิกก็คือคลิก เฮอก็คลิกก็คือคลิกด้านขวาแล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นตัวที่บอกว่าอันนี้มันเป็นคำที่ถูกนะอะไรประมาณนี้นะ <laughs> ดังนั้นเนี่ยบางทีเราก็จะลืมที่ว่ามันจะสะกดยังไงให้มันถูกต้องเรียนรู้ไว้ใช่ว่าสะกดให้ถูกมันก็ดีนะคะ ถ้ามีเวลาจะมาทำตัวอื่นอีก20กว่าตัวที่เหลือ23ตัวที่เหลือนะคะแต่วันนี้เอาไป10ตัวก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมัน จะยาวนะคะ จ้าสวัสดีค่ะขอเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะไม่ว่าจะเป็นแชร์เก็บไว้ดูเองแชร์หน้าเพจตัวเองแชร์ไปที่กลุ่ม แชร์ให้เพื่อนข้างบ้านแชร์ให้พี่ที่ประเทศไทยอะไรก็ว่าไปนะคะก็อย่าลืมนะจ๊ะมากดไลค์กดแชร์กันแล้วก็วันนี้ที่แอมจะเมาท์มอยเพิ่มเติมก็คือว่าวันนี้แล้วก็เมื่อวานนี้แอมอัปเดตเรื่องของการเมืองไป เล็กน้อยนะคะเพราะว่าก็จะถึงโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายจริงๆแล้วนะคะสำหรับใครที่ตามเพจแอมอยู่ก็จะเห็นว่าแอมแชร์สถานะของแอมที่แอมสรุปข่าวไปนะคะแล้วก็แอมก็จะบอกว่าที่แอมพูดถึงว่าตัวของยูนัสโคสเตียนเนี่ยจะโหวตให้เลเวียนหรือเปล่าให้เป็นนายกนะตรงนั้นน่ะวันนี้เขาออกมาแล้วหลังจากที่ เขาเข้าไปคุยแล้วเขาก็บอกเขาจะไม่โหวตนะแต่ว่ามันยังไม่เสร็จไงเพราะว่าผลสุดท้ายมันจะถึงวันที่23นี้ดังนั้นเขาก็จะมีการคุยกันอีกแล้วว่าอะถ้าคุณจะไม่โหวตเราจะทำยังไงเราจะมี ตัวของพรรคเวียหรือว่าพรรคซ้ายเนี่ยจะให้เลเวียนปรับยังไงทำยังไงเพื่อที่เขาจะ โหวตให้ประมาณนั้นนะคะแล้วก็ หลังจากที่แอมเคยพูดถึงเรื่องของ ความเป็นไปได้ในการจัดตั้งรัฐบาล 5 แบบเมื่อ 4 เดือนที่แล้วไม่รู้จำได้กันหรือเปล่ายังไงลองไปค้นวิดีโอดูนะจ๊ะใน YouTube มีหรือว่าใน Facebook มีนะคะที่แอมบอกว่ามันมีแนวโน้มเป็นยังไงได้บ้างนะไอ้ที่ออกมาตอนนี้ก็คือว่าเป็นอะไรที่ไม่ได้คาดหวังเพราะว่าตอนแรกก็เข้าใจว่า Alliansen เนี่ยจะไม่มีการแตะกันเกิดขึ้นแต่สุดท้ายก็ Alliansen ตอนนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์ไปแล้วเขาก็แตะกันเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะไม่มี Alliansen แล้วว่าอย่างนั้นเถอะ แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือการที่ Alliansen บอกว่าจะโหวตให้เลเวียนเนี่ยเป็น ประธานาธิบดีไม่ใช่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาได้มีข้อตกลงทั้งหมด73ข้อนะที่ตกลงกันอะว่าถ้าคุณให้อย่างนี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 ้เราจะโหวตให้คุณเป็นนายกนะซึ่งไอ้73ข้อนี้แอมอ่านดูแล้วแอมว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะมีบางข้อที่แอมคิดว่าเฮ้ย ก็จะมีข้อนึงเกี่ยวกับ เราจะต้องมีการทำ språkkrav ก็คือจะต้องมีการสอบภาษาเรื่องเกี่ยวกับภาษาถ้าจะทำการขอสัญชาติมันเป็น1ใน73ข้อนั้นด้วยนะเดี๋ยววันไหนว่างๆนะคะแอมก็จะมาสรุปให้ฟังว่าไอ้73ข้อนั้นนะที่เขาตกลงกันมันมีอะไรบ้างนะคะหรือว่ามันมีข้อไหนที่น่าสนใจนะที่มันอาจจะใกล้ตัวเราที่เรายังไม่รู้หรือว่าเฮ้ยอันเนี้ยเดี๋ยวเขาจะพยายามนะใน4ปีที่เขาจะมา มีถ้าเป็นรัฐบาลชุดนี้นะคะ ส่วนบางคนก็งงว่าเอาแอมไหนบอกแล้วไงว่างบประมาณแผ่นดินจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือตัวของงบประมาณแผ่นดินพวกเรื่องภาษีอะไรมันเสร็จไปแล้วอะค่ะตั้งแต่ไลฟ์วิดีโอตัวนั้นที่แอมมาแปลข่าวให้ฟังแอมไม่แน่ใจจำได้หรือเปล่าว่าที่จริงแล้วเนี่ยเรื่องของ budget ของพรรคฝ่ายขวาก็คือชนะ ก็คือที่ว่ามีการลดภาษีอันนั้นก็คือมันใช้แล้วไงคะมันใช้แล้วแต่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลเนี่ยมันยังไม่เสร็จใครจะได้เป็นนายกอะไรเนี่ยมันยังไม่เสร็จนะคะแต่ว่าไอ้ตัวของงบประมาณแผ่นดินที่ว่าจะเอาไปใช้อะไรภาษียังไงแบบไหนไอ้ตรงนั้นนะมันเสร็จแล้วที่เขาโหวตว่า โมเดลนะก็คือทางพรรคฝ่ายขวาเนี่ยชนะตอนที่เขาเรื่องโหวตเรื่องเกี่ยวกับ budget กันที่เราเห็นว่าพี่มะกรูดทำวิดีโอเกี่ยวกับ กฎหมายนี่ยารอยะในปี2019ในปี 2019 นี้นะคะทีมพี่มะกรูดทำที่แอมเอามาแชร์ขอบคุณพี่มะกรูดนะจ๊ะขอบคุณมากค่ะที่ทำ ข้อมูลดีๆช่วยกันนะคะและนี่ก็เป็นอัปเดตที่ว่าล่าสุดก็คงจะเป็นอันนี้แหละที่ล่าสุดส่วนโค้งสุดท้ายก็คือตอนนี้ชะตาชีวิต ของสวีเดนต้องขึ้นอยู่ที่พรรคเวียก็คือพรรคเวนสเตอร์นะคะว่าเขาจะตัดสินใจยังไงเพราะว่าถ้ามีการเลือกตั้งใหม่ก็อย่างที่แอมเขียนไปว่า300กว่าล้าน Swedish kronor นี่ค่ะที่เราจะต้องใช้ แล้วก็กว่าจะได้เลือกก็นู่นแหละ April เลยใช่ไหมก็เกือบไปครึ่งปีแล้วไหมแล้วกว่าจะได้จัดตั้งรัฐบาลอันนี้ค่ะ ก็ดูกันหรือว่าถ้าไม่มีการโหวตใหม่มันก็จะเป็น พรรคฝ่ายซ้ายก็คือมีเลเวียนเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ว่าคนที่มาทำงานด้วยก็เป็นฝ่ายขวาเป็นเขาไม่ พอหลังจากที่เขา Alliance แตกกันเขาก็จะเรียกว่า Mitten นะเขาก็จะเรียกว่าพรรคตรงกลางนะแต่ว่าการ ลดภาษีอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาบอกว่าพยายามเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพราะตัวของ S ไม่ได้ต้องการลดภาษีแต่ว่าด้วยความที่จะเอา C กับ L เข้ามาด้วยเนี่ยมันก็ต้องยอมที่จะประนีประนอมกันว่าให้อะไรได้ไม่ได้ซึ่งการตัดสินใจครั้งเนี้ยตอนนี้ภาวะของประเทศอย่างที่พี่เต้ยบอกนะคะพี่เต้ยคนเก่งพี่เต้ยบอกว่าภาวะซ้ายไม่ซ้ายขวาไม่ขวาเนี่ยมันก็น่าเป็นห่วงอยู่นะเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่มีใคร happy อะไรเลยความเชื่อมั่นในตัวนักการเมืองก็ลดลงนะคะว่าเอาฉันโหวตแกไป ฉันจะให้แกทำอย่างเงี้ยทำไมแกเข้าไปแล้วทำไมถึงไม่ทำตามที่บอกความเชื่อถือความอะไรหลายๆอย่างมันก็ลดลงนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะต้องบอกว่าตอนนี้กำลังหูมีความต้องเป็นหน้าประวัติศาสตร์สวีเดนเลยแหละแอมว่าน่าจะเป็นบอกว่าหน้าประวัติศาสตร์เลยนะคะว่า มันมีความยากความโหดแอมสงสารที่สุดก็คือทอลเลมานก็คือเขาเรียกอะไรประธานสภาใช่ไหมอันเดชไหมเขาชื่ออันเดชนูเรียนไหม ที่แบบว่าโอ้โหเรียกประชุมคือเขาคงเหนื่อยอะประมาณว่าแบบว่าตั้งแต่สิงหาจนตอนเนี้ยก็ยังไม่ได้เสร็จไม่ได้ตั้งไม่ได้รัฐบาลกันนะคะโอเคจ้า ขอบคุณค่ะคุณอามพี่ดีน่าขอตัวไปอาบน้ำขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆค่ะใครมานั่งฟังแล้วอย่าลืมนะจ๊ะส่งเสียงนะคะตอนนี้23นาที47นาทีนะคะเดี๋ยวค่อยดูนะคะว่าอาทิตย์นี้แอมจะออกมาไลฟ์อีกหรือเปล่านะเพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ย <laughs> แอมจะต้องไปทำงานเสร็จแล้ววันมะรืนนี้แอมมีนัดที่โรงพยาบาล เขาจะเอาแอมไปเข้าเครื่องตรวจ <laughs> ตรวจสุดสุดเลยนะเขาเรียกอะไรนะ ลำไส้อะค่ะโอ้โหเขาจะทำการล้างลำไส้แอมก่อนแล้วเขาก็จะฉีดยาอะไรไม่รู้เข้าไปดูแล้วเขาก็จะเข้าเครื่อง MRI scan แล้วก็ดูแอมดังนั้นเนี่ยแอมอาจจะไม่ได้มาไลฟ์ ช่วงอาทิตย์สัปดาห์นี้ต้องดูว่าสภาพสังขารจะเป็นอย่างไรนะคะเพราะว่ามีปัญหาเรื่องลำไส้โถโถโถ ถึกเถื่อนขนาดนี้มีปัญหาเรื่องลำไส้ อย่าลืมนะคะ กินอาหารกินไฟเบอร์นะเยอะนะจ๊ะ แล้วก็ สำหรับใครก็กินอาหารเพราะว่าเวลามันปวดนี่โอ้โหปวดลำไส้นี่มันแบบ โอ้แม่เจ้า มันทรมานเสียยิ่งกระไรนะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันนะคะ โอเคค่ะ 24 นาที 47 วินาทีนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆไลค์ ทุกๆ subscribe บน YouTube นะคะ ทุกๆแชร์นะคะ แล้วก็ทุกๆคนที่เป็นแฟนกันมาที่เหนียวแน่นกันมาตั้งแต่เริ่มเปิด channel จนถึงวันนี้นะคะ <sighs> รักแฟนเพจจังเลย <laughs> แล้วก็สำหรับใครที่ส่งข้อความมาถามแอมนะคะ มีตั้งแต่เรื่องแบบว่า หมาตาย ลูกป่วย อุ้ยมีทุกอย่าง แอมมีความแบบว่าแอมจะรู้สึกเซอร์ไพรส์ทุกครั้งที่ได้รับคำถามมาจากแฟนเพจนะจ๊ะ เอาเป็นว่าถ้าแอมหาข้อมูลได้ทัน ถ้ามีข้อมูลแอมจะหามาตอบให้นะจ๊ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่กำลังเรียนภาษา Swedish หรือว่าภาษาสวีเดนเบื้องต้นวันนี้ก็ไม่ค่อยเบื้องต้นหรอกนะ แต่ก็คืออย่างน้อยก็รู้ไว้ใช่ว่านะคะ เกี่ยวกับการสะกดคำที่เขามักจะสะกดผิดบ่อยๆ แล้วยังไงเดี๋ยวแอมจะมาไลฟ์วิดีโอต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรขอแอมไปหาคอนเทนต์หรือว่าไปหาข้อมูลมาก่อนว่าแอมจะเอาอะไรมาบอกมากล่าวนะคะ แล้วก็อย่าลืมคนไทยในสวีเดนนะคะมี channel มากมาย อันนี้ไม่ได้เขาไม่ได้ให้โปรโมทเลยนะ แอมโปรโมทให้เองนะ มี channel ของพี่มะกรูดไปตามกันได้นะคะออนทิรานะแอมคิดว่าชื่อนะคะ เป็นเพจที่พี่มะกรูดที่ทำใบขับขี่ขายนะคะ แล้วก็มีหนังสือ เกี่ยวกับหนังสือภาษา Swedish ภาษาสวีเดนสำหรับชีวิตประจำวันใช่ไหมพี่มะกรูด <laughs> นะคะ นั่นด้วยก็อย่าลืมไปติดตามแล้วพี่มะกรูดยังมีวิดีโอที่ ขายเกี่ยวกับเรื่องของการติวใบขับขี่ด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลัง ตามหาพยายามที่จะทำใบขับขี่ก็เข้าไปดูของพี่มะกรูดได้นะจ๊ะ แล้วก็ยังมีเพจยูดอสเวเรียนะคะของคุณอังคุณดรอังนะคะพี่อังเก่งมากเลยพี่อัง เก่งเก่งเป็นด็อกเตอร์ทำ research เกี่ยวกับเรื่องมะเร็งอยู่นะคะแล้วก็พี่อังก็ออกมามีเพจของตัวเองมีอะไรถึงออกมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องภาษาเรื่องความเป็นอยู่เรื่องการทำงานอะไรพวกนี้นะคะอันนี้ก็ขอฝากเพจนี้ไว้ด้วยแล้วก็ยังมีของพี่ปุกกี้นะคะพี่ปุกกี้ พี่สาวทำบัญชีคนเก่งด้วยนะจ๊ะสำหรับใครที่อยากเปิดกิจการอะไรก็ตามลองไปแวะชมที่เพจพี่ปุกกี้ดูได้นะคะแล้วก็ยังมีพี่ยุ้ยไม่รู้ว่าพี่ยุ้ยสุดสวยตอนนี้กำลังทำเพจ อยู่หรือเปล่าแอมไม่ทราบนะจ๊ะก็ <laughs> เมื่อกี้เห็นพี่ยุ้ยแอบมาดูด้วยไม่รู้พี่ยุ้ยกำลังทำเพจอยู่หรือเปล่าแต่ว่าเพจของพี่ยุ้ยหรือว่าตัวของเว็บไซต์พี่ยุ้ยเนี่ยโหเก็บข้อมูลทุกเม็ดทุกสิ่งทุกอย่างที่เรียกว่าเป็นขุมทองจริงๆสำหรับคนไทยในสวีเดนนะคะหรือแม้แต่ Vlog นะคะอยากไปติดตามชีวิตของคนในสวีเดนนะคะก็ไปตามได้ที่น้องน้ำผึ้งนะจ๊ะน้องน้ำผึ้งแอมว่ายังมีคนสวีเดนคนไทยหลายๆคนในสวีเดนนะที่ยังคงแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรทำข้อมูลทำอะไรที่แบบว่าเป็นเขาเรียก kändis เป็นดาราเป็น เป็นเซเลบนะของคนไทยในสวีเดนมีเยอะแยะมากมายซึ่งแอมก็คงบอกไม่หมดนี่ค่ะแล้วแอมก็ โดยปกติแล้วแอมไม่ได้ตามใครเป็นพิเศษพิเศษแบบนั้นนะคะในกรณีที่บางคนอาจที่ว่าเป็นเซเลบดังอะไรอย่างนี้แอมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะต้องขออภัยด้วยละกันแอมรู้แค่น้อยๆเล็กๆอย่างนี้นะจ๊ะยังไงก็ตาม ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะพี่แอมอ่ะโอเค28นาทีแล้วถ้างั้นแอมไปแล้วแหละฝากทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะถ้าใครยังไม่ไลค์เพจไลค์เลยนะจ๊ะไลค์เลยนะจ๊ะใครที่ยังไม่ subscribe บน YouTube ก็ทำเลยนะจ๊ะ โอเคค่ะวันนี้แอมไปแล้วค่ะนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ